ไปแล้วเนี่ยพี่แคปได้เลยนะแต่แต่ถ้าไผว่าโอ้ยหลายโตจังสั้นจังสี่นะ บ่ต้องซื้อเออเพราะว่าผมบอกเลยว่าผมบ่ได้จำเป็นว่าพี่ซื้อทุกโต มักไผก็มักโตใดก็ซื้อโตนั่นบ่มักผมก็บ่ต้องซื้อของผมเบิ้งซื้อๆเอา บ่แม่นจำเป็นโอ้ยเบิ้งเบิ้ง สามพันสี่ บังคับมาซื้อของผมบ่แม่นเพราะคนเฮาดวงบ่ซ้ำกันอยู่แล้วเขาถึงบอกว่าแข่งอะไรก็ได้อย่าแข่งกับวาสนาสี่โตก็คือสามสี่ศูนย์เก้าพี่ก็ไปตัดเอาผมขึ้นไปให้แล้วครับ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง เจ็ดหกแล้วก็เก้าแปดส่วนอันนี้คือเลขทูปครับพิมพ์วันนี้รวยมาเด้อ อ่ะ แล้วเดี๋ยวสิเปิดรัฐบาลให้ฟังแล้วก็ผมก็สิปล่อยเลขชุดแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือเลขทูปที่ผมจุดอยู่ในห้อง เลขงามครับเก้าเจ็ดหก เห็นไหมผมก็ ตรงกับเลขฝันผมสองโตนะเก้าหกกับเจ็ดหก แคปไปพี่แคปไป อ่ะแล้วนี้ผมจะพูดรัฐบาลให้ฟังนะเดี๋ยวคนสิเบื่อนาย รัฐบาลรอบนี้นะครับพี่บอกเลยว่าขอเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันเพราะว่า เลขสัญจรนะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็คือ confirm แล้วที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะภาพปกสลากนะครับก็คือเป็นเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับหรือว่า เขาสามเกอนะกุ้ยกุ้ยหลินเมืองไทยที่เขาเรียกนะครับแล้วมันเป็นเดือนเกิดของผมนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยผมจะซื้อทุกรอบถ้ามาตรงกับวันเกิดเลขที่ผมจะซื้อบังเอิญมันไปตรงกับ มันไปมันมันไปตรงกับเลข เขาเรียกอะไรนะมันไปตรงกับเลขประจำจังหวัดก็คือหนึ่งเก้าเพราะผมเกิดวันที่สิบเก้าครับผมซื้อแล้วครับใครจะซื้อตามผมก็ซื้อได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับบังเอิญมันไปตรงกับเลขประจำจังหวัดแต่ว่าบ่ฮู้มาบ่มาอันนี้ผมก็ซื้อแล้วแล้วก็อีกตัวนึงผมซื้อห้าเก้าเก้าห้านะครับก็เมื่อวานก้อนมาผมก็ไปไหว้กุมารหลวงแล้วผมก็ซื้อมา นั่นแหละซื้อกับ เอฟ ซี ยู ยูหาดไซเรียนะครับอืมก็ แต่ส่วนรัฐบาลนะครับผมทำเสร็จแล้วถ้าถามว่ารอบนี้นะครับมันเด่นตัวไหนผมบอกเลยนะสัญจรทางภาคใต้นะครับผมทำไปตามศูนย์นะเออส่วนใหญ่คนบอกว่าสัญจรภาคใต้จะมีเลขเก้า ไม่เสมอไปนะครับแต่ผมบอกพี่เลยว่าสัญจรทางภาคใต้รอบนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มแบ่งปันแต่ละชุดให้นะครับสัญจรทางภาคใต้รอบนี้เลขมันออกวันอาทิตย์ อ่ะ นี่กำลังวันนะครับให้ไปแล้วหนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าแปดสองนะครับแล้วรอบนี้นะครับถามว่ามันเด่นตัวไหนนะครับรอบนี้นะสัญจรทางภาคใต้สัญจรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบอกเลยว่า มามีไม้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวนะครับสี่กับสาม เหมือนลาวพัฒนาเลยครับแต่ผมจะเจาะตัวไหนผมจะฟันตัวไหนผมไม่สนเลขกระแสไม่สนเลขอะไรทั้งนั้นผมทำไปตามสูตรนี่คือเลขสัญจรผมให้พี่ไปพิจารณาก่อนนะว่าสี่จะคู่กับอะไรสามจะคู่กับอะไรหวยสัญจรนะครับสุราษฎร์ธานีนะสี่กับสามครับ เออ สี่กับสามมาให้พี่เห็นตัวหนึ่งขอบคุณสี่สิบแปดดาว ผมจะให้พี่แคปแล้วทีนี้ใบแนวทางพี่กดได้กดเลยนะสี่กับสามพี่ พี่ก็ไปจับคู่ลองเล่นๆดูถ้าพี่บอกโอ้ยสัญจรแม่ชอบเก้าอาจจับได้สี่เก้าสามเก้าแค่นั้นหรือถ้าบอกว่าชอบห้าสัญจรมาแต่ห้าแต่ผมจะบอกนะสัญจรทางภาคใต้ มันจะมีแต่เลขห้ากับเลขเก้านะครับแต่ผมกลัวมันหลอกเลขห้าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะปีนี้พี่ เลขห้ายังไม่โผล่เลยครับ ผมกลัวว่าเขาไม่ให้เลขห้าออกเพราะถ้าพี่สังเกตดูขนมไทยนะปีที่แล้วนะเลขห้าออกเยอะมากออกยันจนสิ้นปีครับแล้วพอมาต้นปีเห็นไหมเลขเปลี่ยนไม่มีห้าเลยครับพี่กี่รอบแล้วนี่หนึ่งสองสี่รอบแล้วพี่ไม่มีเลขห้าเลยแต่เลขหกโผล่มาแล้วผมก็เลยกลัวมันหลอกเลขห้าแต่สูตรผมทำได้ สี่กับสามแต่มันจะจับคู่กับตัวไหนผมไม่สน ไม่สนเลขกระแสอะไรทั้งนั้นพี่ ผม ทำไปตามสูตรได้สี่กับสามเดี๋ยว แบ่งปันให้อ่ะมาแคปชุดก่อนทีนี้ เดี๋ยวเสียหาว่าว่าวหลายจังสั้นจังสี่ <coughs> ผมก็เดือนหน้าก็สามสี่พี่ เออไม่รู้นะถ้าไม่แน่อาจจะออกเลข อายุผมก็ได้สามสี่นะผมว่ามันสวยนะแต่ผมทำได้สี่กับสามครับ ปีที่แล้วอ่ะสัญจรพังงานอ่ะมันออกแปดเก้าสี่ห้าสี่สี่บนสี่ล่าง เออสี่บนสี่ล่างพี่ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่แคปแล้ว เท่าแล้วครับ อายุเยอะแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็สี่สามสิบสี่แล้วเดือนหน้าก็สามสิบ เมื่อวานนี้นะซื้อลอตเตอรี่สามหนึ่งเก้านะมันก็ออกดาวครับ <coughs> เดี๋ยวให้พี่ดูลอตเตอรี่ ซื้อมาจาก เอฟ ซี ยู ยูหาดทรายลีแหละแล้วไปยกสร้างมา อืม <laughs> ไปยกสร้างมายกไปผมยกช้างมาครับถ้าใครไปจะยก ขอความสำเร็จอ่ะครั้งแรกยกยกขึ้นครั้งสองยกไม่ขึ้นนะครับ ก็สำเร็จนะครับแต่ว่าเหนื่อยเพราะว่าผมยกครั้งแรกน่ะยกลอยเลยแต่ครั้งสองน่ะยกขึ้นหน่อยนึง ถ้ายกไม่ขึ้นเลยน่ะนั่นคือแบบว่าจะไม่มีอุปสรรคแต่เชื่อเลยว่ามันมีอุปสรรคแน่นอน แล้วเดือนสี่นี่มันไม่รู้จะต้องเจออะไรอีกนะครับเขาบอกดวงมันแรง ดวงมันแรงพี่ เมื่อวานนะจับเซียมซีได้หนึ่งสี่นะครับไม่มีความบังเอิญในโลกสูตรได้มันตรงกับเลขอัดลาวเลยนะครับพี่ก็ระวังมันบิดแล้วกัน ผมจับปิงปองเอ้ยไม่ใช่พูดผิดผมขอเซียมซีองค์ เสด็จเตียนะได้หนึ่งสี่ได้หนึ่งแล้วผมจับสองไม้ได้หนึ่งสี่เมื่อวานนี้ เออผม อันนี้ลอตเตอรี่ <coughs> ร่วมถวายผลไม้ให้ปู่เวทไปแล้วนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณด้วยนะครับ สาธุบุญนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแก้บนนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ทันนะครับเพราะว่าแม่ผมลืมสั่งหัวหมู แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ดีวันธงชัยก่อนจะไป งานนู่นนะครับแต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้รัฐบาลแตกอีกแน่นอน เพราะผมจะไปขอโชคให้พี่ๆที่วัดป่าหนองคำแสนอยู่ที่สปป.ลาวเพราะรอบเพราะว่ารัฐบาลไทยรอบนี้ผมน่าจะไลฟ์อยู่นู่น โอเคพี่เดี๋ยวผมให้พี่แคปอีกรอบหนึ่งแล้วก็เราจะได้แยกย้ายกัน ผมเลื่อนให้ดูนะใบขาวเหรอพี่ อันนี้เลขทูบครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ดูใบขาว แล้วก็ขอบคุณคนที่สั่งสินค้าด้วยนะ แต่รัฐบาลนะสามกับสี่แน่นอนพี่แต่ผมชอบเลขสี่รัฐบาลเนี่ย เออผมชอบเลขสี่ครับรัฐบาล อืมชอบเลขสี่พี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะใครยังไม่ออกไปนะ พี่ดูผลน่ะ รอบที่แล้วสัญจรที่กำแพงเพชร ออกสองห้าสองสองสอง ไอ้เลขสองตัวเนี้ยระหว่างห้ากับสองเนี่ยมาตัวหนึ่ง แบบสูตรแบบง่ายๆเลยนะมาหนึ่งตัว แล้วปีที่แล้วครับสัญจรพังงาออกแปดเก้าสี่ห้าสี่ครับมาตัวหนึ่ง แต่เลขมันชนกันที่ห้าแต่สูตรของผมน่ะมันจะเด่นสามแล้วก็เด่นสี่แล้วหวยออกวันอาทิตย์ด้วยแต่ห้าก็น่าจะมีลุ้นหรือว่ามันจะมาตัวเดิมห้าสี่ ห้าสาม แต่ผมว่าน่าจะออกเลขยากๆเพราะปีนี้ รัฐบาลออกเลขยากๆเห็นไหม เมื่อเมื่อวาน เมื่อวันที่สิบหกเห็นไหมก็ออกเลขศูนย์เจ็ด ปีที่แล้วไม่มาเลยครับศูนย์เจ็ดนี่แต่ปีนี้มาตั้งแต่ต้นปีเลย รอบหน้าก็น่าจะออกเลขแบบยากๆที่แบบ พี่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าน่าจะออกเลขยากแน่นอนสำหรับ เผลอๆอาจจะเบิ้ลไม่แน่นะอาจจะเอาใจนายกเอ้ยอาจจะเอาใจ เออ เขาเรียกอะไรนายกจังหวัด สุราษฎร์ธานีอายุห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกอะไรแบบเนี้ยไม่แน่นะครับเพราะว่ากำแพงเพชรนี่เอาใจคนกำแพงเพชรมากเลย ได้ทั้งห้าสองไม่พอแล้วได้สามเจ็ดสี่ห้าสองสองนี่มาครบจัดเต็มเลยแต่ว่าสุราษฎร์ธานีไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยเลขหรือเขาจะหลอกอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าสามกับสี่นะผมว่ามีมาให้เห็นตัวหนึ่งโอเควันนี้ขอผมให้ขอให้พี่โชคดีนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยวันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขครับผมสวัสดีครับ